เปิดเรทค่าตัวเบลล่าราณีงานฮอตพรีเซนเตอร์แน่น เปิดเรทค่าตัวฟาดรายได้เป๋าตุง วันนี้จะขอพาทุกคนมาเปิดค่าตัวนางเอกสาวเบลล่าราณี หลังเคลียร์ดราม่าแก๊งสี่นางเอกมอม้าเมาส์กลางวง บอกเลยว่าช่วงนี้เบลล่าปังเวอร์งานฮอต งานแน่นสุดๆ พรีเซนเตอร์เข้ามาแน่นมาก สำหรับเรทค่าตัวของเบลล่าราณีนั้น ละครที่เธอแสดงอยู่นั้นจะอยู่ที่ตอนละ แปดหมื่น บาท ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อครั้ง โดยปีที่แล้วเบลล่ากวาดงานพรีเซนเตอร์ไปทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียว